สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ tonixtv อีกครั้งนะครับ วันนี้ผมจะมีคนมานั่งด้วยข้างๆนี้ เคยบอกไว้แล้วว่าจะ เอารองเท้านางมาเล่าให้ฟังนะครับ ก็จะเป็นสาวน้อย แสนสวยวิ่งเก่งรองเท้าสวยนะครับ ก็คือเคยพูดไว้ให้ฟังแล้วในครั้งก่อนนะครับ คือน้องเพ่นะครับ วันนี้ก็มีโอกาสที่เดี๋ยวจะไปรับนาง เดี๋ยวเอานางมานั่งคุยด้วยกับรองเท้าของนางเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ ติดตามชมวันนี้นะครับ แล้วถ้าใครยังไม่ได้กด subscribe หรือกดติดตามให้ช่องนะครับ รบกวนฝากกดให้ช่องเอาไว้ด้วยนะครับ ช่องนี้ผมก็จะแชร์หรือว่ามีข้อมูลเกี่ยวกับรองเท้าวิ่งต่างๆนะครับ แล้วก็พวก ไลฟ์สไตล์ต่างๆของคนออกกำลังกายนะครับ มาเล่าให้ฟังครับ ก็ฝากติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจของคนทำช่องด้วยนะครับ <laughs> อ่ะวันนี้เดี๋ยวมาเจอน้องเพ่กัน เดี๋ยวติดตามชมนะครับ นี่นะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ต้น
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน
โอเค นี่ก็หลายอย่างที่ทุกคนรอคอยนะครับ ก็ เห็นมีบางคนบอกว่าอยากเจอน้องเพ่สักทีวันนี้ก็ว่างขอบคุณมากที่เพ่ว่างมาให้นะขออนุญาต
ยังไม่ได้คาดเข็มขัด
วางไมค์ตรงนี้นะ
ค่ะ
มีไมค์ตัวเดียว ก็ เดี๋ยวเราขับรถกันไปเรื่อยๆวันนั้นขอบคุณมากที่เพ่เอารองเท้ามาให้นะครับก็
ยินดีค่ะ
วันนี้จะมาพูดถึงรองเท้าที่เพ่ซื้อนะว่าเฮ้ยทำไมถึงเลือกตัว Nike Vaporfly Next Percent
เออ อ๋อ ได้เลย
ตัวนี้ตัวเขาเรียกว่ารุ่นอะไรนะ Blue Ribbon ใช่ไหม
บลูริบบอนค่ะ
เดี๋ยวก่อนจะไปถึงข้อมูลของรองเท้านะครับ ก็เดี๋ยวให้เพ่เขาแนะนำตัวนิดหน่อย ว่าเพ่เขาชื่ออะไรย
ค่ะ
ังไงวิ่งอะไรมาวิ่งอะไรอยู่บ้างอะไรนะครับ
อืมหือ
แนะนำตัวหน่อยละกันครับ
โอเคค่ะ ชื่อเพ่นะคะ ก็ตอนนี้ เข้าเป็นนักสมัครนักวิ่งสมัครเล่นอะเนาะ
เหมือนกันเหมือนกัน
เป็นนักวิ่งสมัครเล่นค่ะตอนแรกคือเริ่มจากทางเรียบก่อน
<laughs> ครับ
ค่ะแต่ว่าปีเนี้ยเพิ่งมาเริ่มวิ่ง trail
อ๋อ
อ่า วิ่งไปสองงานแล้วค่ะ
อืม
สนุกสนุกสนุกมากตอนนี้เลยเริ่มรักจะวิ่ง
สนุกใช่ไหม
trail มากกว่า ทางเรียบแล้ว
<laughs>
แต่ว่าล่าสุดเพิ่งไปวิ่งที่วิ่งทางเรียบมาค่ะเพิ่งกลับมาจากเชียงคาน
ครับ เอาล่ะเป็นไงบ้าง่
ใช
ทำเวลาได้ดีไหม
ก็ ถือว่าก็พอโอเคอยู่
โอเค
ก็ได้ถ้วยอันดับ10มาจริง
เฮ้ยจริงเหรอ โอเค
แบบฟุกๆเลยค่ะฟุก
เดี๋ยว เดี๋ยวอัปเดตรูปให้ดูนะครับ ทำไมถึง เลือก Nike Vaporfly Next % ตัว Blue Ribbon นี้ซื้อตัวนี้ได้ราคามันก็ไม่เบาเลยนะ
ๆโอ้โหพี่ต้นตอนแรกคือเอาจริงๆเลย ญาติเนี่ย
ขอดูหน่อยได้ไหม
ได้ญาติเนี่ยป้ายยาหนูเลยนี้
จริงเหรอ
ใช่เพราะเป็นคนที่ชอบรองเท้า Nike อยู่แล้วเป็นสาวก Nike อยู่แล้วแล้วก็
อืม เหมือนกันเหมือนกัน
เป็นคนชอบรองเท้าสีขาวมาก
อ๋อ
แล้วซึ่ง มันก็เป็นรองเท้าสีขาว
ต้องวางใหม่ตรงนี้ เออ
แล้วเห็นปุ๊บชอบมากๆเลยค่ะก็เลยแบบ
อืม ขอดูเนี้ย
ญาติบอกไม่เป็นไรเนี่ย
นี่
ซื้อมาสองคู่แล้วก็ให้ลองก่อนได้ถ้าชอบก็ซื้อโอนเงินให้เขาได้เลยเธอก็
นี่ซื้อที่ไหนเนี่ย
เออจริงๆแล้วญาติซื้อมาทางออนไลน์ค่ะ
ซื้อในเว็บ
จากร้านที่แบบไว้ใจได้ใช่
ร้านที่ไว้จะได้
ตอนแรกก็แบบว่าเออเออเออสวยจังเลยก็เลยลองใส่ปุ๊บ
อืม
ทำไมมันพอดีกับเท้าเราเลยล่ะ <laughs> มันต้องเกิดมาเพื่อเราแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยเออก็เลยแบบ
<laughs> โอเค
โอเคเอาแล้วก็โอนเงินเลย
โอเค
วันนี้
เท่าที่ ทราบข้อมูลคือรองเท้าคู่นี้เป็นรองเท้าที่จะบอกถึงประวัติของ Nike ใช่ไหม
ค่ะ
ว่าก่อตั้ง Nike ขึ้นมามีประวัติยังไงมีนามบัตรของบริษัท
อืม
blueribbon อยู่ตรงพื้นเท้าอยู่ตรง insole
ใช่ ใช่ใช่เลยใช่เลยนะบัตร
ใช่ไหมใช่ไหมแล้วก็มี นามบัตรมีโลโก้แรกของ Nike ด้วยใช่ไหมอยู่ตรงลิ้น
ใช่ blueribbon Sport ป่ะคะอ๋อตรงนี้เหรอคะตรงเนี้ยค่ะ
นะมีตรงลิ้นใช่ แล้วก็มีตัวโลโก้ Nike แรกที่เขาให้เหมือนนักศึกษาอะไรดีไซน์ให้ อันนั้นเน่ะเป็นปีกเทพนางฟ้าอะไรสักอย่างเนี่ยที่ของเป็นเทพ
ค่ะ
Nike นะครับก็เป็นโลโก้แรกของทาง Nike เขาเรื่องราว
ใส่แล้วจะได้เป็นนางฟ้าไหมคะ
<laughs> อันนี้
จะได้รีบใส่เลย
รบกวนฝากที่บ้านคอมเมนต์มาแล้วกันว่าใส่แล้วจะได้เป็นนางฟ้าหรือเปล่าคอมเมนต์มาได้นะครับ
ค่ะ เขินค่ะเขิน
วันนี้เลือกทุกคอมเมนต์ที่คอมเมนต์มาเดี๋ยวจับรางวัล สุ่มเป็นผู้โชคดีได้รับกล่อง Keep in Box นะครับก็
อื
เหมือนเดิมก็ทุกคนสามารถ
ม
คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้ได้นะเดี๋ยวไงจะสุ่มจับ ให้เป็นผู้โชคดีได้รับกล่องที่เป็น
ค่ะ
box ไปนะครับกลับมาที่รองเท้าใหม่ รุ่นนี้มันแพงมากนะ แบบพูดถึงก็หลัก เท่า <laughs> ไหร่วะ
ก็ปาดเหงื่ออยู่เหมือนกัน
ใช่ไหมก็ประมาณ
ใช่ ที่คู่นี้ซื้อมา
เท่าไหร่
18900ค่ะ
900
18900
โอ้โห ก็ราคาไม่เบาแต่ก็ได้
ก็อืม
limited edition มานะครับ
ใช่ใช่
ไม่ใช่แค่รองเท้าสวยอย่างเดียวคือ
ความสุขทางใจ
<laughs> performance ของมันก็เหมือนกับตัว Nike Vaporfly Next Percent ทุกๆอย่างไม่แน่ใจเดี๋ยวนี้เขายังมีขายอยู่ไหม
อื ม
ก็เอาเป็น
น่าจะมีแหละ
ว่าคิดว่าพวก Nike Store ไม่มีอยู่แล้วแหละ แต่คิดว่าคงในเว็บอ่ะคงมีอยู่นะครับ
ใช่
ก็ไม่ขออนุญาตไม่พูดถึงว่าเว็บไหนอะไรยังไงก็ไปตามหาดูกับตัว Nike Vaporfly Next Percent ตัวรุ่น Blue Ribbon นะครับ
ริบบอน
ก็ถ้าสเปคคร่าวๆของเขาก็คือ Upper เป็น Vapor Weave Midsole เป็น Zoom X มีแผ่นคาร์บอน Outsole เป็น
ค่ะ
มี outsole ที่หนึบจริงๆ วันนั้นพี่เพิ่งใส่เทปที่แล้วเพิ่งเอาไปใส่ลุยฝนมาแห้งเร็วมากนะ ตัวไอ้ upper เขาแล้วก็ตัวพื้นเนี่ยมันหนึบมากวิ่งลุยฝนเลยอะ
โอ้
วิ่งลุยฝนตอนนี้แต่คู่นี้จะกล้าวิ่งลุยฝนไหมวะ
เอาจริงๆเลยพี่ต้นคือยังไม่เคยลองใส่เลย
ครับ
ก็ว่าอยากจะให้พี่ต้นเนี่ยพาไปลองใส่ลองวิ่งซะหน่อย
เดี๋ยว ว่าแล้ววันนี้เดี๋ยวพาเพ่ไปลองใส่คู่นี้นะครับ ก็จะบอกว่าจริงๆแล้วขออนุญาตบอกว่าเทปนี้ไม่ได้มีสปอนเซอร์เป็น Nike อะไรทั้งสิ้นเลยนะ ก็จะบอกว่าวันนี้ ก็มาเล่าให้ฟังในมุมของเป็นคนที่ชอบ
ความชอบใช
ซื้อรองเท้าเหมือนกันชอบ่วิ่งเหมือนกัน
ค่ะ
แล้วก็ให้ข้อมูลไว้เผื่อทุกคนเอาไปตัดสินใจในการซื้อรองเท้าวิ่งของตัวเองแบบอยากจะซื้อแบบประมาณ limited แบบนี้
อืม
หรือซื้อ Vaporfly Next Percent ปกติก็ได้นะครับ รวมเป็นรองเท้าที่เป็น รองเท้าที่สุดยอดจริงๆ แค่เรื่องของ performance ก็เดี๋ยวไปลอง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 
ต้องไปลองต้องไปลองแล้วครั้งนี้เป็นครั้งแรกด้วยที่จะได้มาวิ่งที่สวนลุมเป็นครั้งแรกในชีวิตเลยใช
โอเค เอาละโอเคโอ่เคโอเค
กับรองเท้าครั้งแรกเหมือนกันขอบคุณค่ะ
โอเค โอเค อย่างนั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันเดี๋ยวลองให้เพ่เขาไปลองใส่วิ่งดูแล้วเดี๋ยวมานั่งคุยกันว่าคู่นี้เป็นยังไงบ้างกับ Nike
ได้เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังเนาะ
โอเค
อืม
Vaporfly Next Percent เดี๋ยวเจอกันครับ เรียบร้อย โอ้โห <laughs> วิ่งเร็วโคตร ก็ ก่อนที่แสงจะหมดนะครับ ก็ขอบคุณเพ่นะ เป็นไงบ้างวันนี้รองเท้า
ดีมากเลยค่ะ คุ้มค่าที่ซื้อมาเน่ บ่าวเข้าข้างตัวเอง แต่ดีจริงค่ะใส่แล้วรู้สึกแบบเออมันนุ่มดีอะ
ก็ถือว่าอย่างที่บอกอะก็รองเท้าคู่นี้เป็นรองเท้าที่ดีนะครับ Nike Vaporfly Next Percent อย่างที่บอกเขาไม่ใช่สปอนเซอร์ไม่ได้อะไรนะ วันนี้ก็มาเล่าให้ฟังในมุมของคนใช้นะครับ
ใช่ค่ะ
ว่าใช้จริงแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับผม
อืม สนุกมากพี่ต้นไว้มาวิ่งกันอีก
ขอบคุณมากมีเวลามากกว่านี้ก็จะ ไปวิ่ง ให้มากกว่านี้นะครับ วันนี้ก็ถือว่ามาเทสรองเท้าไปก่อน
ค่ะ ใช่
เดี๋ยว ไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวไว้ทำ อะไรด้วยกันมากขึ้น เดี๋ยววันไหนจะไปลอง ซื้อรองเท้าใช่ปะเดี๋ยวรอ
ใช่ อยากไปลองรองเท้าว่าแบบว่าเออยี่ห้ออื่นเขาเป็นยังไงกันบ้าง
อ้าว
ใส่แต่ Nike อย่างเดียว
เดี๋ยวไปลองตัว Saucony เนาะ
อืม
เดี๋ยวมันมีโอกาสจะไปลอง Saucony ให้เพ่ไปลอง Saucony ดูนะครับ ก็วันนี้เป็นต้นมีนี่ให้ นี่อุตส่าห์มาวิ่งให้ด้วยอ่ะ
โห ย โอ้โหยขอบคุณมากเลย
นี่โชว์กล้องโชว์กล้อง กล่อง gift box นะครับ ให้เพ่ไว้เก็บรองเท้านะครับ
ขอบคุณมากค่ะกำลังอยากได้อยู่เลยนี้
โอเค ก็วันนี้ ก็เท่านี้ก่อนหวังว่าข้อมูลวันนี้ก็คงเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นข้อมูลเป็นไลฟ์สไตล์ของคนชอบวิ่งนะครับก็ชอบไม่ชอบก็ฝากให้กดให้กำลังใจคนทำคลิปด้วยนะครับ
อืม
ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง
Subscribe
tonixtv เอาไว้ด้วยนะครับ ก็ไว้ข้างหน้าจะมีกิจกรรมกับเพ่หรือจะมีเรื่องอะไรมาอัปเดตยังไงก็ฝากติดตามเอาไว้ด้วยนะครับ วันนี้ก็เท่านี้ก่อนขอบคุณเพ่มากนะครับขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอให้ทุกคนสุขภาพดี มีความสุขในทุกๆวันนะครับ วันนี้เท่านี้ก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊าย
สวัสดีครับ วันนี้จะมาประกาศรายชื่อผู้ที่ร่วมตอบคำถามแชร์ประสบการณ์ในคลิปที่ผม พูดถึงรองเท้าที่เอาไว้วิ่งตอนหน้าฝนนะครับ หรือว่าวิ่งตอนฝนตกนะครับ ก็มีผู้ตอบคำถามมาทั้งหมด 9 ท่านนะครับ ประกอบไปด้วยคุณเลิศศักดิ์ คุณบุญเลิศ คุณเสริมศิลป์ คุณพิศสุละ คุณธนุชเอก คุณมิตรแอดด้า คุณพัฒนพงศ์ คุณตะวัน และคุณโกเหน่งนะครับ เดี๋ยวผมจะหาผู้โชคดีนะครับ โดยการกด spinner นะครับ ก็ถ้าใครอยากจะได้กล่องรองเท้า หรืออยากซื้อสามารถติดต่อทาง ลิงก์ที่ผมฝากไว้ได้นะครับผมแต่ถ้าใครอยากจะได้ไปลองใช้ก่อนก็สามารถร่วมตอบคำถามในคลิป ทุกๆคลิปของผมได้นะครับ แต่จะมีวันตัดรอบนะครับเดี๋ยวจะมา กด spinner กันนะครับ กด spinner 1 2 3 ผู้โชคดีของคลิปนี้ได้แก่ ใครนะ คุณเลิศศักดิ์พรหมมานะครับ ยินดีด้วยนะครับ <laughs> แล้วเดี๋ยวจะติดต่อไปนะครับ คุณเลิศศักดิ์นะครับ ก็ยังไงเดี๋ยวส่งที่อยู่ผ่านทาง Facebook Fanpage ของทาง tonixtv ได้นะครับ เดี๋ยวติดต่อไปนะครับผม ขอบคุณมากนะครับที่ทุกคนร่วมตอบคำถามมา ยินดีด้วยครับ